หมู ของเล่นชนิดใหม่คือหมู หมูกวนตีนมาก เคยเล่นไหมหมู ของเล่นชนิดใหม่ สินค้าใหม่กออ้อ อันนี้จะไม่ค่อยเหมือนหมู อันนี้หมู ในฟาร์มวิว หลุดออกมาแล้ว ปัญญาอ่อนแล้ว ฮะ ขอเป็นคนปากช่องเหรอแม่ หมูนี่คือหมู หมูกินอาหาร ไก่ตาแตก นี่คืออาการไก่ตาแตก